สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องมารีนกินเป็ดนะคะ ตอนนี้เราจะมาแนะนำบิสกิต เอ บี ซี นะคะ เราขอมาดูภาพก่อนนะคะ
ค่ะ
โอเคบิสกิต
ขอดูซองหน่อยได้ไหมคะ
ซูค่ะ อาหารนี่ค่ะ
ขอดูซองหน่อยนะคะ ด้านหลังซองมีรูปอะไรบ้างคะ
มีลูกค้างค่ะ แล้วก็นี่ก็คือลูก ลูกอะไรไม่รู้ค่ะ
มีค้างคาว มีจิราฟ
เฮลฮีเซล
มี deer มี camel มีฮิปโป
เฮียฮีเฮล โฮ
เพนกวิน
ขึ้น
frog
ฮะ
pigeon horse
ฮะ
leopard อ่า
ตอนเรามาเทกันเลยนะคะ
ได้ ว้า
โอ้ย
ว เยอะมากเลย ไหนดูซิว่ามีรูปอะไรบ้าง โชว์ให้แม่ดูซิ
เต็มเลยค่ะ
ไหนมีอะไรบ้างคะ ไหนโชว์ทีละตัวสิคะ อันนี้รูปอะไรคะ
ลูกว่าลูกอะไรไม่รู้ค่ะ
leopard ไหนแม่ดูซิ
และเปิด
อันนี้คือ leopard นะคะ อ่ะ มีอะไรอีก
ทั้งข่าว
อันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ
อันนี้ก็
camel
แค่หมดอันนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอ้ยหมูเด้ง
porcupine porcupine ตัวอะไรนะ
ชื่อหมูเด้งเหรอ
หมูไหนฮิปโปอยู่ไหนคะ หมูเด้งฮิปโปอยู่ไหนคะ
ฮิปโปหมุนนี่คือฮิปโปนะคะฮิปโปอ้าปาก
ลองดูซิไหนในที่มีอะไรบ้าง นี่มี dog dog
แล้วอันนี้ก็คือ อันนี้ค่ะ
อันนี้อะไรคะให้ทาย
แบทแมน
bat
ไหนหมูเด้งเหรอคะ
หมูเด้งอยู่ไหนคะ อุ้ยมี lion lion lion
และอีก
หัวเป็นสิงโตนี่ค่ะ lion
นี่ข้างข่าว
นี่ไง
มันเกิดอะไร dolphin
dolphin นะมาชินพูดสิครับ dolphin
dolphin แล้วนี้ล่ะคะ
อันนี้อะไรคะ
แบทแมน
frog
เหรอ
นี่ไง เหมือนเลย ไหน frog can you make a sound of frog อบอบ
โอ้โห
turtle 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 อุ้ย turtle turtle
Cat cat
cat เมียวเมียว
เมียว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 
leopard เมียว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  penguin เอ้ย ไม่ใช่ pigeon
hen hen
hen มาชินพูดสิ hen
hen
cat bird ไหนอะฮิปโปโปเตมัสแม่ไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋ออาจจะอยู่ใต้สุด
อาจจะกินไปแล้วก็ได้นะ dog
ไม่รู้ว่าเรากินไปเร็วหรือยัง
โอ้ ไม่เป็นไร สงสัยว่าตอนนี้ฮิปโปกำลังฮิปฮิป hot ไงเขาอาจจะทำมาน้อย อ่ะโอเค กินให้ดูอยากกินรูปอะไรเป็นอันแรกคะ
เจอเจอหรือยัง
กินโลกข้างคาว
นี่ไงฮิปโป
ไหน ไม่ใช่นี่ cow ค่ะ cow C O W cow อ่ะอยากกินรูปอะไรเป็นอันแรกคะ
เอิมอยากกินลูก แคทค่ะ
อ่ะกินเลย แล้วก็ร้องแมวด้วยนะ กินรูปอะไรก็ต้องร้องเป็นเสียงนั้น อ่ะ กินรูปแมวเราก็ต้องร้องเสียงแมวด้วย
นี่
เมียวเมียว
เมียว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 
เอามาชินกินรูปอะไรครับ
ลูกนี้ครับ
รูปนี้คือ dog อ่ะ กินแล้วก็เห่าห้องห้องด้วยนะ อ่ะ
แบท
ไหน bat อ่ะกิน bat แล้ว bat ทำเสียงยังไงเนี่ย <laughs> รสชาติเป็นยังไง อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อย อร่อยค่ะ
เออค่ะ
นะ เดี๋ยวแม่ขอกินรูปเอ่อ นี่แม่จะกิน lion นี่ lion นี่ค่ะ lion แม่จะกินแล้วแม่ก็ทำเสียงสิงโต โอ้กินรูปอะไรไปเนี่ย
ไก่
กุ๊ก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 เนี่ย อืม กินสิงโตไปเหรอครับ อือหือ
เธอเถ
turtle
อยากกินเธอเถอะ
อ่ะหาให้น้องตัวหนึ่ง
เธอเถอะไม่ต้องทำเสียงอะไรนะ
โอเค นี่ไง turtle เนี่ย turtle
ก็ถูก
อ่ะ กินแล้วก็ทำเสียง turtle ด้วย turtle ทำเสียงยังไงครับ
โก้
<laughs> โอเค สนุกสนาน
Dolphin
อ่ะ dolphin อ๋อ dolphin ทำเสียงอย่างนั้นเหรอ
อืม
อันนี้อะไรคะ ในมือมาชินคืออะไร
ไม่
bat ทำเสียง bat
ปะ ปะ
bat ทำเสียงไง <laughs> โอเค จบการรีวิวหรือยังคะ
ยังค่ะ horse
หา horse กิน horse สิคะ
แบทแมนอยู่ไหน
เขาทำเสียงยังไงคะ ใช่ไหม
นี่คาปิบาร่า
ไหนคะพิบาร่ามีด้วยเหรอ
กุ้ง
ไม่ใช่ อันนั้นมันนกพิราบ
ฮิฮิ ฮิปโป camel ฮิปโป
จริงป่ะฮิปโป
เอกฮิปโป
อืมฮิปโปมันมีตัวเดียวมั้งลูก
ฮิปโปคือตัวนี้นะ
อือหือ ฮิปโปมีมีน้อยไงคะ
เดี๋ยวขอลองมาดูรสชาติกันเถอะค่ะ โอเค
จบการรีวิว
ไม่ใช่ค่ะในการรีวิวรสชาติ
อ่ะฮะ รีวิวรสชาติ
เอ๊ะ ดู
รสชาติ
ดูรสชาติเหมือนโอเคนะคะ
อือฮึ
สองค่ะ อันนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
จุ๊บ